นี่มึงถ่ายอยู่แล้วใช่ไหม
เออถ่ายอยู่แล้วถ่ายอยู่แล้วเฮ้ยมึงเออมึง
เฮ้ย ต้องตั้งเหรอ
เออเออตั้งอย่างนั้นตั้งอย่างนั้น ตั้งอย่างนั้นตั้งอย่างนั้นก็ได้
ไม่ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูต้อง
มึงมึงถอยเรือไปก่อนถอยเอามันเอาเอาออกไปเอาออกไป
นี่นี่วนออกอยู่ ให้พ้นเรือเขาก่อน
ย้อนแสงว่ะ
เดี๋ยวไปนะ พ้นแล้วยังวะพ้นแล้ว
โดนแล้วครับโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว
ดูสมองเขาไหมวะ ไม่ดูสมองเขาไหม
จูงมันออกมา
ออกไปไกลๆเลยยัดได้ จูงไปไกลๆเลย เดี๋ยวแม่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไม่เท่าไหร่ ขึ้นละ สละ
ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ้ย สละสละ เอ้ยเอาตะขอมันนี่ก็ตะขออยู่ไหนวะตะขอตะขอยิบหน่อย เอ้ครับ
โอ้โหย้อนแสงเต็มๆครับ มืดเลยครับมืด
มืดเหรอ
อืม
เดี๋ยว กลับหัวเรือก่อนครับเดี๋ยวเพิ่งก่อนอย่าเพิ่งปิดกลับหัวเรือก่อน
กลับหัวเลยก่อน เพื่อภาพที่สวยครับ
เออภาพที่สวยงาม
นี่นักตกปลาทำชาวบ้านเดือดร้อนแบบนี้ครับ
เฮ้ยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลงหน่อยหนึ่งปลาบังหน้าเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค โอเคแล้วมึงกดข้างๆเห็นไหมข้างๆมันจะมีที่ที่ถ่ายรูปมันมันจะมีเป็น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 ช็อตถ่ายรูปมันมันจะกระพริบนิดนึงเห็นไหม
เออ
กดไปเลยสองสามรอบ เมมเยอะ
สวยสวยสวย yeah.